กัลลาเกอร์ภูมิใจตัวจริงสิงห์หนแรกหวังทุ่มเทไปเรื่อยๆ คอนเนอร์ กัลลาเกอร์ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าตัวได้เป็นตัวจริงหนแรกให้กับทีมชาติอังกฤษ และตั้งเป้าที่จะทุ่มเทไปเรื่อยๆ หลังมีลุ้นติดทัพไปเล่นฟุตบอลโลกปลายปี ดาวเตะวัย 22 ปีเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเชลซี และกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในระหว่างยืมตัวกับคริสตัลพาเลซฟอร์มของกัลลาเกอร์ทำให้เขาได้เลื่อนขั้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในเดือนพฤศจิกายน ก่อนประเดิมสนามด้วยการลงสำรองเกมชนะซานมาริโน 10-0 ความก้าวหน้าของเขาส่งผลให้กัลลาเกอร์ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหนแรกในเกมที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-1 ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา รู้สึก Amazing เลยล่ะ ผมได้ลงเล่นในเวมบลีย์หนแรกกัลลาเกอร์กล่าว เป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจมาก และเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสุดๆ บอกตามตรงเลย การเล่นต่อหน้าแฟนบอลทุกคนแถมยังมีพ่อแม่ผมชมด้วย เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลย ว่ากันแฟร์ๆมันช่วยให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะโดนเรียกติดทีมชาติหรือเปล่า ผมแฮปปี้มากที่ได้ติดทีมชาติและรู้สึกเยี่ยมที่เจ้านายไว้วางใจในตัวผม ทั้งหมดที่ผมต้องทำคือพยายามโชว์ฟอร์มเพื่อพาเลซและเพื่อทีมชาติด้วยเหมือนกัน ผมแค่ต้องทุ่มเทอย่างหนักต่อไปเรื่อยๆ